สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนากรกฎนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงวันที่ สิบแปด กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ เป็นช่วงดาวย้ายราศีนะคะ คือดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบแปด กันยายน ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สาม ตุลาคม และดาวพุธยกเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่าคนลัคนากรกฎนะคะ จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม โดยเฉพาะหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคม จนถึงตอนนี้นะคะ ในหลังวันที่ สิบแปด กันยายนก็จะเห็นได้เด่นชัด เป็นช่วงที่ฟ้าเปิดนะคะ เป็นช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำอะไร จะได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุน หรือทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว โดยเฉพาะการงานนะคะ คุณจะได้รับนะคะ โอกาสใหม่ๆ บางท่านก็ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ในกรณีที่บางท่านนะคะ มีการเปลี่ยนงาน หรือสมัครงานใหม่ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ อาจจะได้ทำงานนะคะ ในสิ่งที่เรารักนะคะ เป็นมันเป็นความโชคดีนะ คนลัคนากรกฎนะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนที่รักบ้าน รักครอบครัว เป็นคนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ใจอ่อน สงสารนะคะ เป็นคนใจเย็นนะคะ มีแบบแผนในการใช้ชีวิตนะคะ เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะคะ มีบุคลิกของความเป็นผู้นำนะคะ มีสติปัญญา มีความฉลาดทั้งด้านอารมณ์นะคะ แล้วก็มีความฉลาดทั้งด้านความคิดการใช้ชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะพิเศษของคนลัคนากรกฎ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือความสมหวังที่เราตั้งใจ คุณมีโอกาสได้พบปะสังคมใหม่ๆนะคะ หรือแม้บางท่านนะคะ ที่ทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจของคุณได้รับการยอมรับ ลูกค้าเก่ายังอยู่ ลูกค้าใหม่เข้ามา แต่ทุกสิ่งที่คุณทำมันมีผลมาจากในอดีต เนื่องจากคนลัคนากรกฎเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะ ล้วนแล้วเกิดจากความตั้งใจ ความมุ่งมั่นของคุณมันก็เลยมาเห็นผลนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆ มันก็ไม่มีความสำเร็จ การงานของคุณนะคะ ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่จากเจ้านาย หรือแม้กระทั่งปัญหาที่เคยเกิดขึ้น คุณจะสามารถแก้ไขและผ่านมันไปได้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นผลสำเร็จนะคะโดยปราศจากปัญหาที่เข้ามา คนลัคนากรกฎเป็นลัคนาหนึ่งนะที่มีคนอิจฉาหรือหมั่นไส้นะแต่ไม่ได้สร้างตนเป็นศัตรูนะคะก็อาจจะรู้สึกหมั่นไส้เราในความเก่งของเรานะคะคุณก็พยายามปล่อยวางนะไม่ต้องคิดอะไรไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้เมื่อคุณพบเจอปัญหาคุณจะใช้ความสามารถของคุณสติปัญญาของคุณแก้ไขไปได้นะคะการเงินก็เช่นกันมันเป็นจังหวะที่ดีมีรายได้ที่ดีเข้ามาการเงินของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งโชคลาภมันเป็นจังหวะที่ดีนะต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้ไม่ว่าคุณทำอะไรคิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราหวังโชคลาภก้อนใหญ่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นโชคลาภที่มากมายขนาดเป็นแสนเป็นล้านก็อาจจะมีรายได้เข้ามาแต่รายได้ที่จากการทำงานมันเป็นรายได้ที่เห็นได้เด่นชัดนะ โอกาสที่คุณจะได้รับเงินที่ค้างจ่ายก็ได้เงินโบนัสเงินตกเบิกมีโอกาสหรือแม้กระทั่งบางท่านมีหนี้สินหนี้สินก็เริ่มหมดไปนะ ในช่วงนี้คือถ้าเรามองภาพรวมนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักมันจะมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งตัวคุณก็อาจจะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือบางครั้งนะคะสิ่งที่เราตั้งใจไว้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังแต่ณตอนนี้นะคะคุณมีความสบายใจมากขึ้นคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนว่ามันลงตัวนะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องภูมิใจในความเป็นตัวตนของคุณนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันเริ่มเห็นผลแล้วมันก็จะเริ่มเห็นผลดียิ่งยิ่งขึ้นไปการงานการเงินของคุณมันเด่นชัดเลยแม้กระทั่งความรักคุณมีความสบายใจเช่นกันนะความรักของคุณถ้าคุณโสดก็จะมีคนเข้ามานะคะเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ คุณมีบุคลิกของความเป็นผู้นำนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะหรือเป็นคนที่มีเพื่อนแนะนำให้หรือมีคนที่ ชื่นชมคุณในความสามารถของคุณนะคะก็อาจจะมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันแต่คนลัคนากรกฎเป็นคนที่มีชีวิตที่เรียบง่ายนะคุณเป็นคนที่มีชีวิตที่อย่างสบายใจนะใช้ชีวิตอย่างสบายใจไม่ได้ กดดันนะคะหรือมีความเครียดความกังวลอะไรก็อาจจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอาจจะไม่ได้มีความชัดเจนนะแต่ก็ค่อยสานสัมพันธ์นะคะหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะคะแต่ถ้าคนที่แต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วก็มีเป็นกำลังใจให้กันและกันนะมีความเข้าใจกัน เราจะเห็นได้ว่าคนลัคนากรกฎในช่วงนี้นะ การงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักมันลงตัวนะมันมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณสบายใจคนลัคนากรกฎถ้าไม่ได้มีความเครียดความกังวลคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างสบายทำงานอย่างเต็มที่นะคะหรือทำธุรกิจอย่างมุ่งมั่นความสำเร็จมันก็จะยิ่งเพิ่มพูนนะคะดังนั้นนะคะขอให้คุณตั้งมั่นอยู่ในความดีคิดดีทำดีนะคะแล้วก็ มุ่งมั่นเกี่ยวกับการงานกับการทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นช่วงฟ้าเปิดนะคะยิ่งคุณมุ่งมั่นตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะยิ่งเพิ่มนะคะความสำเร็จนะคะหรือความสมหวังให้กับชีวิตของคุณนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความอดทนมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้พบเจอสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตสมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ